วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเพื่อนของผมคนหนึ่งนะครับ ที่เขาประกอบอาชีพในเรื่องของการทำโรงชำแหละเนื้อสัตว์ ซึ่งเพื่อนของผมคนนี้ก็เป็นเพื่อนที่รู้จักกันสนิทกันพอสมควร แต่สิ่งที่ผมเห็นแปลกๆสำหรับเขาคือว่า ตอนที่ได้เห็นกันครั้งแรกก็คือว่า เขาจะเดินแบบกระเพกกระเพกในวันที่เป็นวันพระ ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาเดินแบบนี้ พอสนิทกันมากขึ้นก็เลยได้สอบถามว่าเดินแบบเหมือนปวดข้อนี่เป็นโรคอะไรไหม ผมก็เลยสอบถามเพื่อน เพื่อนก็บอกว่า มันเป็นมาได้สักพักหนึ่งแล้ว มันเป็นมาได้ 2-3 ปีแล้ว แต่ว่ามันไม่หายสักที ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ผมสังเกตเห็นว่าที่เขาเดินแบบนี้มันมีลักษณะเป็นเหมือนพวก โรครูมาตอยด์หรือว่าพวกโรคเกาต์ก็เป็นอย่างที่ผมคิด เพื่อนผมบอกว่าไปหาหมอเนี่ยหมอบอกว่าเป็นโรคเกาต์ ซึ่งเป็นมา 2-3 ปีแล้ว แต่โรคนี้ที่เห็นได้เด่นชัดก็คือ เวลาที่เป็นวันพระนี่โรคนี้จะกำเริบหนักมาก โดยเฉพาะในช่วงของหน้าหนาว เจาะจงเลยก็คือวันพระ เพราะข้อมูลที่ผมได้จากเพื่อนผมเนี่ยเขาบอกว่าสำหรับวันพระนั้นเป็นวันที่เขาต้องทำใจเลย ทำไมถึงต้องทำใจ เพราะว่ามันเป็นวันที่เจ็บปวดทรมาน ซึ่งในวันพระเนี่ยอาการเนี่ยจะมีอาการที่หนักพอสมควรต้องกินยา กินยาไว้ ก็ไม่อยู่ก็ไม่สามารถที่จะระงับอาการปวดได้ ระงับได้เพียงแค่เล็กน้อย แต่ถ้าวันอื่นเป็นปกติ ถ้าโรคเกาต์ขึ้น เช่น พวกกินหน่อไม้ดองกินของหมักของดอง หรือว่ากินของอะไรที่เป็นของแสลงของผิดเนี่ย ก็จะมีอาการอยู่ แต่อาการไม่หนักเท่าวันพระ ดังนั้นผมจึงสอบถามว่าวันพระนี่ทำไมมันถึงมีอาการหนักเขาบอกว่า เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่ที่เขาสงสัยคือว่ามันเป็นเพราะอาชีพที่เขาทำหรือเปล่าครับ เพื่อนผมคนนี้เขาก็รับราชการครับ แล้วก็ประกอบอาชีพในส่วนของการชำแหละเนื้อสัตว์ หรือว่าทำโรงฆ่าสัตว์ไปด้วย เพราะคุณพ่อของเขาเนี่ยเคยทำมาก่อน หลังจากที่คุณพ่อเขาเสียเขาก็สืบต่อกิจการมา ซึ่งผมเองก็เอะใจว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่ เพื่อนผมคนนี้เขาก็เอะใจอยู่ว่ามันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชีพที่เขาทำหรือไม่ แต่เขาก็ไม่แน่ใจ ซึ่งถามว่าเขาคิดที่จะเลิกอาชีพนี้ไหม ก็คงเลิกไม่ได้ เขาบอกผมนี้ครับว่า เขาคงเลิกไม่ได้ เพราะว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ เลี้ยงดูครอบครัว แล้วก็เป็นอาชีพที่ทำให้เขามีรายได้ เข้าสู่ครอบครัวอย่างเป็นกอบเป็นกำ ซึ่งเงินเดือนของข้าราชการนั้นก็แทบไม่พอใช้ แต่อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ทำให้เพื่อนผมคนนี้ ร่ำรวยขึ้นมา มีเงินมีทองใช้ แต่ก็ต้องแลกด้วยอาการเจ็บป่วยทางร่างกาย สำหรับเรื่องนี้ตัวผมเองกับเพื่อนผมเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับว่าการประกอบอาชีพของเพื่อนผมกับการเป็นโรคเกาต์แล้วก็ในวันพระเนี่ยเจ็บปวดแสนทรมานโดยเฉพาะหน้าหนาวนี่ มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหมมันจะเป็นกรรมที่ต่อเนื่องกันมาไหมสำหรับเรื่องนี้ เพราะว่าเพื่อนผมเนี่ย ลงมือในการชำแหละเนื้อสัตว์เอง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมเคยพูดกับเพื่อนผมว่าทำไมเองไม่จ้างคนทำหรือว่า ทำไมเองไม่หาอาชีพอื่นทำที่มันไม่ได้ฆ่าสัตว์หรือว่ามันไม่ได้ทำร้ายสัตว์เขาก็บอกว่าเป็นอาชีพที่เงินดี อาชีพพวกนี้คนอื่นเขาก็ทำกันคนอื่นไม่เห็นเป็นอะไร มันมีแต่ข้านี่แหละที่เป็น บางครั้ง ก็คิดว่ามันจะเกี่ยวข้องกันแต่เขาก็พยายามทำบุญครับเวลาตื่นเช้ามาก็ทำบุญใส่บาตรมีงานกฐินก็ไปร่วมงาน ช่วยบุญช่วยกุศลหรือว่า ช่วยคนพิการช่วยผู้สูงอายุ เขาก็ทำมาตลอด แต่ว่าบุญกุศลส่วนนี้สำหรับผมแล้วก็มองว่ามันก็คงเป็นคนละส่วนกันกับอาชีพที่เขาทำหรือว่ากับเวรกรรมที่เขาอาจจะก่อขึ้นโดยที่เขาไม่รู้ตัว อันนี้เป็นมุมมองของผมเฉยๆนะครับว่า มันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันระหว่างอาชีพที่เขาทำก็คือการชำแหละเนื้อสัตว์ กับโรคที่เพื่อนผมเป็นอยู่ซึ่งในปัจจุบันนี้โรคนี้เพื่อนผมก็ยังเป็นอยู่แล้วอาชีพนี้เพื่อนผมก็ยังทำอยู่แต่ที่หนักขึ้นก็คือว่าเพื่อนผมเวลาวันพระเนี่ย ปวดจนเดินไม่ได้ บางครั้ง ปวดจนนอนอยู่บ้านวันสองวันถึงลุกขึ้นมาได้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมเป็นห่วงเพื่อนผมในใจพอสมควร แต่ว่าก็พูดอะไรไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องภายในครอบครัวหรือว่าเป็นเรื่องที่ การประกอบอาชีพของเขาแต่ในใจลึกๆแล้ว ผมก็ หวังว่าวันหนึ่งเพื่อนผมเขาจะมีอาชีพอื่นที่สร้างรายได้ ให้กับเขามากกว่าอาชีพนี้แล้วล้มเลิกอาชีพนี้ไปประกอบอาชีพอื่นที่ ไม่ได้ก่อเวรสร้างกรรมมากกว่านี้เพราะว่าในเรื่องของความเชื่อทางศาสนาพุทธเรานี่เป็นความเชื่อที่เชื่อกันมานมนานแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของศีลห้าก็คือในเรื่องของการฆ่าสัตว์ แต่ในบางศาสนาเขาก็สามารถที่จะฆ่าสัตว์ได้เพราะมีการล้างบาปมีการ ทำอะไรก็ตามที่ไม่ให้เป็นบาปแต่ในศาสนาพุทธเราเนี่ยก็อาจจะมองว่าการกระทำแบบนี้มันเป็นบาป แล้วสิ่งที่สำคัญคือว่า ในหลายครั้งหลายคราวที่เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนผมโดยเฉพาะที่ผมพูดไปแล้วว่าเกิดขึ้นเฉพาะวันพระเป็นอาการที่หนักสุดแล้วก็หนักขึ้นเรื่อยๆ เพื่อนผมคนนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ได้แต่ไปหาหมอแล้วก็ยอมรับสภาพเพราะว่าเวลาที่ปวดขึ้นมาเนี่ย เขามีอาการปวดบางครั้งร้องโอดโอยจนร้องไห้บางครั้งเพื่อนผมอยากจะร้องออกมาเสียงดังๆแต่ก็ร้องไม่ได้ เกรงใจเพื่อนบ้าน แต่ที่สำคัญก็คือความเจ็บปวดแสนสาหัสของโรคเกาต์โรคนี้ มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกวันพระ ที่โรคนี้จะกำเริบแบบรุนแรงแต่ถ้าเป็นวันอื่นถ้าเป็นขึ้นมา ก็อาการไม่หนักเท่าไหร่กินยาก็หายแต่สำหรับวันพระนั้นกินยาเหมือนไม่กินอาการรุนแรงขึ้นทุกปีทุกปีจนปัจจุบันนี้เพื่อนผมสำหรับวันพระแล้วเขาไม่อยากมีเลยเพราะว่ามันเป็นวันที่เขาต้องเจ็บปวดกินยาก็ไม่หายพอทุเลา แล้วสิ่งนี้ผมเองก็เลยมานั่งคิดแล้วก็มองว่า โรคนี้ มันน่าจะเกี่ยวกับอาชีพที่เพื่อนผมทำอยู่เพราะว่าหลายๆคนที่ผมเห็นตามหมู่บ้านนี่สมัยก่อนเขาก็ มีการรับเชือดสัตว์รับชำแหละสัตว์พวกนี้ เวลาที่เขาอายุมากขึ้นมาเนี่ยอาการแบบนี้เดะเลยสำหรับหลายคนที่ทำอาชีพนี้ ช่วงที่เขาป่วยเนี่ยเขาก็จะมีอาการเจ็บปวดทรมานอย่างมาก ที่ผมพูดเนี่ยก็คือสำหรับบางคนนะครับ บางคนอาจจะไม่เป็นสำหรับผมแล้วก็ไม่ฟันธงนะครับว่า มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเวรเรื่องกรรมโรคเวรโรคกรรมหรือไม่ แต่สิ่งที่ผมเชื่อในใจคือว่า การทำร้ายผู้อื่น ผลของกรรมนั้นย่อมมาจากการกระทำของตัวเองเสมอ ดังนั้นไม่ว่าใครก็ตามจะเชื่อหรือไม่เชื่อ เรื่องที่ผมเล่าก็คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับเพื่อนของผม แล้วผมก็ได้มีการพูดคุยกับเพื่อนจนถึงปัจจุบันนี้โรคนี้ก็ยังทำให้เพื่อนผมทรมานอยู่จนถึงทุกวันนี้ แต่อาชีพที่เขาทำนั้นเขาก็ยังทำอยู่เป็นปกติ ดังนั้นในทางพระพุทธศาสนา ผมก็ไม่ได้มีความรู้เยอะแยะมากมายสำหรับเรื่องนี้ แต่ผมก็เคยอ่านหนังสือมาบ้างในเรื่องของโรคเวรโรคกรรม ผมจึงนำมาเปรียบเทียบแล้วก็นำมาเล่าให้ทุกท่าน ผมจึงนำมาเปรียบเทียบแล้วก็นำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังในวันนี้ว่า การกระทำของคนเราบางครั้ง การกระทำเพื่อความจำเป็นในการเอาชีวิตรอด การกระทำเพื่อให้ตัวเองมีรายได้ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ครอบครัวมีรายได้ แต่ในทางกลับกันไปทำร้ายคนอื่น ไปทำร้ายสัตว์อื่น ให้เขาถึงแก่ชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บ การกระทำนี้มันก็คงแยกกับการทำบุญและทำบาป มันคงแยกส่วนกัน เวลาที่กรรมให้ผล กรรมก็ให้ผลตามที่เรากระทำ เวลาที่กรรมดีให้ผล ก็ให้ผลตามที่เรากระทำดีนั่นเอง ดังนั้นสำหรับความเชื่อในเรื่องของกรรมดีและกรรมชั่วนั้น ไม่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่ในทางพระพุทธศาสนาของเรานั้น ผมเองเชื่อ 100% ว่า ใครก็ตามที่ทำกรรมดีทำความดีกับคุณพ่อคุณแม่ทำความดีกับคนที่มีบุญคุณ ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์องค์เจ้า จะได้รับความดีกรรมดีแน่นอน แต่ใครก็ตามที่วันนี้ร่ำรวยมหาศาล มีเงินทองล้นฟ้า เหลือกินเหลือใช้ มีอำนาจในมืออย่างล้นฟ้า แต่สิ่งที่กระทำนั้นเป็นการกระทำชั่ว ผมคิดว่าในวันหน้าคนเหล่านี้คงได้รับกรรมอย่างแน่นอน